คำเตือน คลิปนี้มีการเปิดเนื้อหาภายในของเรื่องทั้งหมด ใครที่ไม่อยากโดน spoil แนะนำว่าอย่าเปิดดูนะครับ และถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใดกับผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LasNoChes กันอีกแล้วนะครับในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงกลุ่มเทสซีฟาสนะครับหรือว่าที่เราเรียกกันอีกชื่อหนึ่งก็คือเอสปาด้าตกชั้นหรือว่าเพียวรอนเอสปาด้านั่นแหละมาวันนี้เราจะมาเจาะลึกเอสพวกนี้กันนะครับบอกเลยว่าหลายคนก็น่าจะชอบนะครับผมเพราะว่าครั้งหนึ่งพวกเขาก็เคยเป็นเอสปาด้ามาแล้วนะฮะพลังก็อาจจะอ่อนกว่าเอสปาด้าปัจจุบันนะครับผมแต่ว่าอาจจะเยอะกว่าขั้นลูมินอสนะครับและก่อนจะไปรับชมเราก็แจ้งข่าวกันก่อนเลยนะฮะตอนนี้นะครับทางช่องเรานะครับผม LNC LasNoChes นะผมเปิดให้สนับสนุน donate แล้วนะครับใครที่อยากจะสนับสนุนการ spoil ของเรานะครับผมสามารถสนับสนุนได้สองช่องทางนะครับช่องทางแรกนะผมทางธนาคารกสิกรไทยนะฮะเลขบัญชี สาม หก ศูนย์ สอง สี่ หก แปด เจ็ด ห้า สี่ นะครับชื่อบัญชีอลันโทสนอนะครับผมส่วนอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมทาง True Money Wallet นะฮะเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง สอง เก้า นะครับชื่อบัญชีก็อลันโทสนอเหมือนกันนะฮะโอเคแล้วหากคุณชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผมโอเคงั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยโดยเรามาทำความรู้จักกลุ่มเพียววารอนเอสปาด้ากันก่อนนะครับสาเหตุของการลดระดับของเอสปาด้านะครับผมคือเมื่อเขาหมดพลังนะฮะหรือว่าในตอนนั้นนะครับผมไอเซนได้สร้างอารันคาที่เก่งกว่านี้นะครับพวกเขาก็จะถูกปลดนะครับผมจากเอสปาด้านะครับให้กลายเป็นเพียววารอนเอสปาด้านะครับโดยตัวเลขนะผมจะกำหนดให้เป็นตัวเลขสามหลักนะฮะซึ่งอดีตเอสปาด้าเหล่านี้นะผมจะอยู่ในเทสซีฟ้านะครับซึ่งตัวของพวกเขานะผมจะถูกสร้างขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับซึ่งพอมาปัจจุบันเนี่ยจะถือว่าล้าสมัยนะครับผมเพราะว่าในตอนนั้นไอเซนได้รับพลังโฮเกียงคุมานะฮะแล้วก็สามารถสร้างอารันคาที่แข็งแกร่งกว่าพวกเขานะครับโดยเรามาเริ่มที่ตัวแรกนะครับอารันคาหมายเลขหนึ่งร้อยสามนะครับผมเพียววารอนเอสปาดาโดโดนี่อเล็กซานโดเดลโซคาซิโอนะครับก็เป็นเอสปาดาตกชั้นนะครับผมที่หมายเลขหนึ่งร้อยสามนะครับโดยในตอนที่อิจิโกะนั้นผมได้เข้ามายังใน LasNoChes นะครับและก็มุ่งหน้าไปช่วยอิโนเอะโอริฮิเมะนะครับผมในตอนนั้นเนี่ยผมโดโดนี่ก็ได้มาขวางทางอิจิโกะไว้นะฮะและเขาก็ได้บอกได้ว่าถ้าเกิดอยากผ่านไปก็ต้องคว่ำเขาให้ได้ก่อนนะครับจากนั้นอิจิโกะและโดโดนี่จึงได้ต่อสู้กันนะครับผมซึ่งในตอนแรกนะครับผมอิจิโกะเห็นว่าโดโดนี่นะผมเป็นคนติงตองนะฮะเขาจึงไม่คิดจะเอาจริงนะผมก็จะสู้แบบผ่านๆนะครับแต่ปรากฏว่าการต่อสู้แบบผ่านๆของอิจิโกะนะผมไม่สามารถทำอะไรโดโดนี่ได้เลยนะฮะแล้วก็เป็นโดโดนี่นะผมที่สามารถเล่นงานอิจิโกะได้หลายแผลกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งในตอนนั้นอิจิโกะเริ่มรู้ตัวเองแล้วนะครับผมว่าไม่ควรประมาทโดโดนี่นะฮะโดโดนี่เนี่ยมีทั้งความเร็วนะครับผมแล้วก็มีทั้งพละกำลังนะครับและจากนั้นนะครับผมโดโดนี่ก็ได้บอกให้อิจิโกะเนี่ยผมใช้บังไคนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ใช้บังไคเนี่ยไม่สามารถทำอะไรเขาได้แน่นอนครับผม แต่ว่าในตอนนั้นนะครับผมอิจิโกะได้ปฏิเสธอย่างทันทีเลยนะครับเพราะเขาได้บอกนะผมว่าเขาจะเก็บบังไคไว้ใช้กับพวกเอสปาด้าจริงๆเท่านั้นนะฮะแค่เอสปาด้าตกชั้นเนี่ยแค่ขั้นชิไคก็พอแล้วนะครับและเมื่ออิจิโกะไม่ใช้บังไคนะผมก็โดนดอนโดนี่เล่นงานอย่างต่อเนื่องเลยนะครับและในตอนนั้นเนี่ยที่ติดตามอิจิโกะมานะผมก็เหมือนจะโดนลูกหลงไปด้วยนะครับและจากนั้นนะผมดอนโดนี่ก็คิดจะบดขยี้ด้วยพลังที่เหนือกว่าเลยนะฮะเขาได้ปลดปล่อยดาบนะครับผมแล้วก็ออกมาต่อสู้กับอิจิโกะเลยนะครับปรากฏว่าในตอนนั้นอิจิโกะก็ยังไม่ยอมบังไคอยู่ดีนะฮะซึ่งก็เป็นอิจิโกะนะผมที่โดนเล่นงานซะบาดเจ็บเลยนะครับและในที่สุดนะครับผมเมื่อดอนโดนี่ปลดปล่อยดาบมาแล้วอิจิโกะเนี่ยไม่สามารถสู้ได้นะครับในที่สุดเนี่ยอิจิโกะเขาก็ยอมบังไคจนได้นะครับผมแต่ว่าเหมือนดอนโดนี่จะบอกว่ายังไม่พอนะฮะดอนโดนี่เนี่ยอยากให้อิจิโกะนะผมใช้สภาพ Hollow นะครับซึ่งอิจิโกะบอกนะผมว่าจะยอมใช้ก็ได้นะครับแต่ว่าจะแค่พริบตาเดียวเท่านั้นนะฮะและจากนั้นอิจิโกะก็ใช้สภาพ Hollow นะผมซึ่งการโจมตีเพียงครั้งเดียวครับก็ทำให้ดอนโดนี่เนี่ยบาดเจ็บสาหัสจนไม่สามารถลุกขึ้นมาต่อสู้ได้อีกแล้วนะครับผมแต่ว่าหลังจากชนะดอนโดนี่นะครับอิจิโกะเนี่ยผมก็ได้ให้เนลนะครับมารักษาแผลให้ดอนโดนี่นะครับผมโดยน้ำลายของเนลนะผมมีความสามารถในการเยียวยาแผลได้นะฮะซึ่งภายหลังจากการรักษาได้ไม่นานนะครับดอนโดนี่ก็ฟื้นขึ้นมานะครับผมซึ่งพอฟื้นขึ้นมาก็ตกใจอย่างมากเลยนะผมที่โดนน้ำลายของเนลเข้าไปนะครับและจากนั้นดอนโดนี่ก็ได้บอกนะผมว่าเขาเนี่ยอยากจะคว่ำอิจิโกะนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดคว่ำได้เนี่ยท่านไอเซนอาจจะหันกลับมามองก็ได้นะครับและเขาอาจจะได้เลื่อนขั้นกลับมาเป็นเอสปาด้าเหมือนเดิมก็ได้นะครับผมซึ่งเขาก็ได้บอกนะว่าตอนนี้เขาก็ยังไม่เปลี่ยนใจนะฮะดอนโดนี่เนี่ยก็ได้ลุกขึ้นมาโจมตีอิจิโกะอีกครั้งนะครับแต่ปรากฏว่าในตอนนั้นเนี่ยก็ได้โจมตีปะทะอิจิโกะอีกรอบนะครับผมซึ่งก็เป็นดอนโดนี่อีกครั้งนะผมที่โดนอิจิโกะโจมตีนะฮะดาบของเขาเนี่ยได้หักแล้วนะครับและร่างกายของเขาก็บาดเจ็บมากกว่าเดิมอีกนะครับผมและจากนั้นอิจิโกะก็มุ่งหน้าไปต่อนะครับส่วนดอนโดนี่เนี่ยยังไม่ตายนะฮะแต่ว่าในตอนนั้นนะครับผมมีกลุ่มเอ็กซิเคียสนะครับได้มารอรับอยู่แล้วนะฮะซึ่งกลุ่มเอ็กซิเคียสผมจะมาเก็บดอนโดนี่นะครับเพราะว่าดอนโดนี่เนี่ยได้พ่ายแพ้ให้กับศัตรูแล้วนะครับผมและจากนั้นดอนโดนี่ก็เข้าต่อสู้กับกลุ่มเอ็กซิเคียสนะฮะซึ่งก็ดูเหมือนจะไม่รอดนะครับและจากนั้นดอนโดนี่ก็ได้ตายลงนะฮะ แล้วเรามาดูข้อมูลนะครับผมท่าไม้ตายและก็ skill ต่างๆของโดโดนี่กันบ้างนะครับ โดยเรามาเริ่มที่ร่างปกติกันก่อนนะครับผมท่าแรกนะผมมีชื่อว่าบารอนปูเตเปสอัลโต้นะฮะ คือท่านี้นะผมเป็นศิลปะการต่อสู้นะผมที่ใช้มือและก็เท้าเปล่านะครับ ซึ่งจะเป็นการต่อยและก็เตะที่ทรงพลังมากเลยนะฮะ โดยโดโดนี่เนี่ยผมได้ใช้ท่านี้นะผมในการสลายชิไคของเกสึกะเทนโชมาแล้วนะครับ ซึ่งเท้าเปล่าๆของเขานะผมสามารถเตะสลายเกสึกะเทนโชในสภาพชิไคได้เลยนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นลูกเตะที่มีพลังอย่างมากเลยนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยผมเขานะฮะสามารถใช้มือเปล่านะครับในการรับซันเกสึในสภาพชิไคได้อย่างสบายเลยนะครับ สภาพชิไคของอิจิโกะเนี่ยไม่สามารถสร้างบาดแผลเขาได้เลยนะครับผม และนอกจากนี้นะครับเขายังมีความเร็วนะผมในการใช้โซนิกเป็นเลิศมากเลยนะครับ สามารถหลบการโจมตีของอิจิโกะแทบจะได้ทุกอย่างเลยนะครับ ซึ่งถ้าอิจิโกะไม่บังใครเนี่ยไม่สามารถตามความเร็วเขาได้ทันแน่นอนครับผม และต่อมาเรามาดูสภาพปลดปล่อยกันบ้างนะฮะ ดาบฟามิยาของเขานะผมมีชื่อว่ากีรันด้านะครับ โดยคำปลดปล่อยนะครับผมก็คือจงพัดพันกีรันด้านะครับ โดยเมื่อปลดปล่อยมาแล้วนะผมรูปร่างภายนอกก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะฮะ แต่บริเวณที่ขาทั้งสองข้างนะผมจะมีเหมือนท่อขึ้นมานะครับ และภายในท่อนั้นนะผมจะมีลมถูกปล่อยออกมานะครับ ซึ่งลมนี้นะผมก็มีรูปร่างลักษณะคล้ายนกนะฮะ เป็นนกที่ไม่มีปีกนะครับ และเวลาโดนนี่ใช้งานลูกเตะนะครับ ก็สามารถบังคับนกนี้นะครับผมให้ไปโจมตีคู่ต่อสู้ได้นะครับ โดยควันเหล่านี้เนี่ยผมจะถูกเรียกว่าไซโคลนนะฮะ ซึ่งจะเน้นไปทางการโจมตีระยะไกลเป็นหลักนะครับผม และนอกจากนี้นะผมเซโร่ของเขานะผมก็จะถูกอัปเกรดให้มีความแรงขึ้นด้วยนะครับ และที่มากกว่านั้นเนี่ยผมที่เพิ่มขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะ speed ของเซโร่ในสภาพปลดปล่อยนะผมจะเร็วกว่า speed ของเซโร่ในร่างปกติอย่างมากเลยนะฮะซึ่งในตอนนั้นอิจิโกะก็หลบไม่ทันแน่ๆนะครับแต่ว่าในตอนนั้นโชคดีนะผมที่เนลมาช่วยไว้นะฮะและนอกจากเซโร่นะครับดอนโดนี่ยังสามารถใช้บาร่าได้ด้วยนะฮะซึ่งบาร่าเนี่ยเราจะเห็นอารันคาเอสปาด้าบางตัวเท่านั้นนะครับที่ใช้ซึ่งดอนโดนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมและต่อมานะครับผมเรามาดูเพียวรอนเอสปาด้าตนที่สองกันบ้างนะครับโดยตอนนี้นะผมมีชื่อว่าเพียวรอนเอสปาด้าคิกซี่แซนด์วิชก็เป็นเอสปาด้าตกชั้นในผมที่มีหมายเลขหนึ่งร้อยห้านะครับในตอนที่อิชิดะอุริวนะผมเข้ามายังใน LasNoChes นะครับเพื่อไปช่วยอุโนเอโอริฮิเมะนะฮะในตอนนั้นนะผมคนที่มาขวางทางอิชิดะก็คือคิกซี่แซนด์วิชนะครับซึ่งอาวุธที่คิกซี่ใช้โจมตีอิชิดะนะฮะก็คือแส้ที่ปลายเนี่ยเป็นลูกตุ้มนะครับก็เป็นรูปร่างลักษณะคล้ายกับโยโย่นะครับผมแต่ว่าอิชิดะเนี่ยผมเขาก็เป็นคนที่มีความว่องไวนะฮะจึงทำให้การโจมตีของคิกซี่เนี่ยผมไม่ค่อยจะโดนอิชิดะสักเท่าไหร่นะครับและในขณะที่พวกเขากำลังต่อสู้กันอยู่นั้นนะครับผมในตอนนั้นนะครับเปเช่กาดิเช่นะครับก็ได้เข้ามาร่วมแจมการต่อสู้ด้วยนะครับผมซึ่งเปเช่เนี่ยผมได้พ่นของเหลวนะครับผมใส่อาวุธของคิกซี่นะฮะปรากฏว่าอาวุธของคิกซี่เนี่ยผมเมื่อโดนของเหลวนี้เข้าไปนะครับอาวุธนี้นะครับก็ไม่สามารถสร้างบาดแผลอิชิดะแล้วก็เปเช่ได้เลยนะฮะเพราะเหมือนว่าของเหลวนี้นะผมสามารถลดแรงเสียดทานได้นะฮะจึงทำให้เปเช่แล้วก็อิชิดะนะผมรอดตัวมาได้นะครับและจากนั้นนะผมเมื่อคิกซี่นะเห็นว่าตัวเขาเนี่ยไม่สามารถทำอะไรอิชิดะแล้วก็เปเช่ได้แล้วนะฮะเขาจึงไม่รอช้านะผมปลดปล่อยร่าง Resurrection ออกมาต่อสู้กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งพอต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาสักพักนะผมอิชิดะนะผมก็ได้หยิบอาวุธใหม่ออกมานะฮะซึ่งอาวุธนี้นะผมก็มีลักษณะคล้ายดาบนะครับที่มีชื่อว่าเซเรชไนเดอร์นะฮะแล้วก็ใช้ต่อสู้กับคิกซี่ในร่าง Resurrection นะครับผมและจากนั้นอิชิดะนะผมก็ใช้เซเรชไนเดอร์นะผมในการปะทะการโจมตีของคิกซี่นะครับปรากฏว่าพอปะทะกันไปได้สักพักนะผมคิกซี่ก็รู้ตัวนะฮะว่าแรงดันวิญญาณจากการโจมตีของเขานะครับถูกอิชิดะเนี่ยสูบไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับผมซึ่งกว่าคิกซี่จะรู้ตัวก็ดูเหมือนจะสายไปแล้วนะฮะจากนั้นอิชิดะก็ได้บอกนะผมว่าอาวุธชิ้นนี้เซเรชไนเดอร์เนี่ยไม่ใช่ดาบนะครับแต่ว่าเป็นลูกธนูนะครับผมและเซเรชไนเดอร์นะผมก็ดูดแรงดันวิญญาณของคิกซี่มาพอสมควรแล้วนะฮะจากนั้นอิชิดะก็ใช้เซเรชไนเดอร์นะครับเป็นลูกธนูนะผมแล้วก็ยิงปะทะใส่คิกซี่เลยนะครับซึ่งคิกซี่ก็ได้โจมตีสวนมาเหมือนกันนะครับผมแต่ปรากฏว่าการโจมตีของคิกซี่นะผมไม่สามารถต้านทานเซเรชไนเดอร์ได้นะฮะจึงทำให้คิกซี่เนี่ยโดนการโจมตีของอิชิดะไปเต็มๆเลยนะครับและนี่ก็เป็นจุดจบของคิกซี่วันเดอร์วิทนะฮะ และเรามาดู skill นะครับผมพลังของควิกซี่นะรวมถึงท่าไม้ตายต่างๆกันบ้างนะครับโดยเรามาเริ่มที่ร่างปกติกันก่อนนะครับผมโดยส่วนใหญ่นะผมการโจมตีท่าต่างๆของควิกซี่นะผมก็จะไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าการโจมตีทั้งหมดเนี่ยจะเน้นไปทางกายภาพเป็นส่วนใหญ่นะครับผมซึ่งเขาเนี่ยเป็นอาราคาผู้หญิงที่อาจจะดูตัวเล็กนะฮะแต่ว่าความสามารถของเขานะผมคือเขาสามารถเหวี่ยงดาบความยาวของเขานะฮะที่มีชื่อว่าโคโรทีน่าได้อย่างคล่องแคล่วเลยนะครับผมและนอกจากนี้นะผมกำลังของเขานะผมยังสามารถเปลี่ยนทิศทางของดาบความวิญญาณได้ด้วยนะฮะซึ่งเขาสามารถใช้อาวุธที่มีลักษณะคล้ายกับโยโย่นี้นะผมไล่ต้อนอิชิดะได้อย่างเต็มที่เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอารันคาหญิงนะผมที่มีพลังมหาศาลกันเลยทีเดียวนะฮะและนอกจากนี้นะผมคิกซี่นะผมยังเป็นนักวางกลยุทธ์ด้วยนะครับเมื่อเขารับรู้ว่าสภาพปลดปล่อยของเขานะผมไม่สามารถทำอะไรอิชิดะได้แล้วนะฮะเขาจึงคลายสภาพปลดปล่อยส่วนหนึ่งครับเพื่อไม่ให้สภาพปลดปล่อยนั้นผมบั่นทอนพลังของเขาไปมากกว่านี้นะฮะซึ่งก็ถือว่าเขาเนี่ยเป็นนักวิเคราะห์ที่เฉียบคมมากนะครับและเรามาดูคิกซี่ในสภาพ Resurrection กันบ้างนะครับผมคำปลดปล่อยก็คือจงข่วนสะบั้นโครอนทีน่า เมื่อปลดปล่อยออกมาแล้วนะครับผมรูปร่างเขานะผมก็จะมีปีกแล้วก็มีแขนที่ยาวขึ้นนะครับก็จะมีลักษณะคล้ายกับนกยักษ์นะครับและเรามาดูท่าแรกในสภาพปลดปล่อยกันบ้างนะฮะโดยท่าแรกนะผมมีชื่อว่าอาราโคตาโดรานะฮะหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ Wing Cutter นั่นเองนะครับก็คือคิกซี่นะผมสามารถเปลี่ยนปีกของเขานะผมให้มีลักษณะเหมือนใบมีดยักษ์นะครับและจากนั้นก็สามารถใช้ใบมีดยักษ์นี้นะครับผมเพื่อเข้าโจมตีศัตรูได้นะฮะโดยเป็นใบมีดที่แหลมคมมากนะผมสามารถผ่าวัตถุที่เป็นของแข็งได้อย่างง่ายดายนะครับและท่าต่อมานะครับผมมีชื่อว่าอาราคอตาโดรา Dispersion นะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งนะผม Wing Cutter Dispersion เองก็เป็นท่าที่คล้ายกับท่าเมื่อกี้นะผมแต่ว่าท่านี้นะผมคิกซี่เนี่ยจะสามารถถอดขนนกนะฮะที่เหมือนกับใบมีดนะผมออกจากปีกของเธอได้นะครับและจากนั้นเนี่ยเธอจะยิงมันขึ้นไปในอากาศนะฮะซึ่งหลังจากปล่อยไปแล้วนะผมคิกซี่สามารถเรียกกลับมาสู่ปีกของเธอได้นะครับเพื่อทำให้สามารถโจมตีต่อเนื่องได้นะครับผมและมาถึงท่าต่อมานะฮะอาราโคตาโดล่าฮาชาดอนะครับหรือชื่อหนึ่งนะผม Wing Cutter Axeman นะฮะคือปลายหางของคิกซี่นะผมสามารถเปลี่ยนเป็นพัดขนาดใหญ่ได้นะครับแล้วก็สามารถใช้พัดนี้นะผมในการโจมตีศัตรูได้นะฮะซึ่งก็ถือเป็นท่าที่มีทั้งความเร็วนะครับผมแล้วก็ทั้งพลังการโจมตีการทำลายนะผมมหาศาลกันเลยทีเดียวนะครับและมาถึงท่าสุดท้ายกันแล้วนะครับผมท่านี้มีชื่อว่าอาราโคตาโดราการิเดเตอร์นะครับหรือชื่อหนึ่งนะผม Wing Cutter Gladiator นะครับโดยคิกซี่นะผมสามารถเปลี่ยนพลังวิญญาณที่ปลายหางของเขานะผมให้มีรูปร่างลักษณะคล้ายดาบนะฮะและสามารถใช้อาวุธดาบนี้นะผมเพื่อต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่ถือดาบจากระยะไกลได้นะครับก็ถือเป็นอาวุธที่สะดวกดีนะผมสามารถเป็นพัดหรือเป็นดาบก็ได้นะฮะและนอกจากนี้ที่ดีมากเลยนะผมคือเขาสามารถโจมตีระยะไกลได้ด้วยนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะระยะใกล้นะครับผมนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะผมรวมถึงท่าไม้ตายและก็ skill ต่างๆของคิกซี่แซนด์วิชนะครับและเรามาต่อที่เพียววารอนเอสปาด้าตนสุดท้ายนะครับผมโดยตนนี้นะผมมีชื่อว่ากาเทนไบมอสเคดานั่นเองนะครับก็เป็นเพียววารอนเอสปาด้านะครับผมที่มีหมายเลขหนึ่งร้อยเจ็ดนะฮะโดยในตอนที่ซาโดยาสุโทระนะครับผมได้เข้ามาช่วยอิโนเอะโอริฮิเมะที่ LasNoChes นะฮะคนที่มาขวางทางเขาไว้นะผมก็คือกาเทนไบมอสเคดานะครับและกาเทนไบก็ไม่รอช้านะผมเข้าจู่โจมซาโดก่อนเลยนะฮะซึ่งมาตอนแรกเนี่ยซาโดก็ได้ตอบโต้นะครับผมแต่เหมือนว่าซาโดเนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรกาเทนไบได้เลยนะฮะและคู่นี้บอกเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นมวยถูกคู่เลยก็ว่าได้นะครับเพราะทั้งคู่นั้นผมเน้นต่อสู้ด้วยมือเปล่านะฮะเรียกได้ว่าแลกกันแบบหมัดต่อหมัดเลยนะครับแต่พอต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาสักพักนะครับผมก็เหมือนซาโดะเนี่ยจะจับทางกาเทนไบได้นะฮะและเขาเหมือนจะเข้าถึงพลังของตัวเองได้มากขึ้นด้วยนะครับนั่นจึงทำให้ซาโดะนะผมสามารถโจมตีโต้กลับกาเทนไบได้นะฮะและกาเทนไบก็ได้รับการโจมตีของซาโดะกลับไปบ้างนะครับแต่ว่ากาเทนไบก็ไม่ยอมแพ้นะผมเขานะครับได้เริ่มเอาพลังที่แท้จริงออกมาใช้เรื่อยๆเลยนะฮะซึ่งการเอาพลังที่แท้จริงออกมาใช้นี้นะผมก็สามารถเล่นงานซาโดะได้อย่างสบายเลยนะครับซาโดะเนี่ยก็โดนกาเทนไบเล่นงานซะยับเลยนะครับผมและเมื่อซาโดะเนี่ยผมโดนเล่นงานไปเรื่อยๆนะผมเหมือนเขาจะเริ่มบาดเจ็บมากแล้วนะครับซาโดะเนี่ยก็ได้โชว์รูปร่างเนี่ยผมของแขนขวาที่แท้จริงนะฮะซึ่งนั่นก็ทำให้กาเทนไบนะผมตะลึงในแขนขวาที่แท้จริงของแชทมากเลยนะครับซึ่งพอซาโดะเนี่ยครับผมเผยรูปร่างที่แท้จริงของแขนขวานะครับกาเทนไบเนี่ยมันก็ไม่สามารถสู้ได้เลยนะฮะเรียกได้ว่าเหมือนหนังคนละม้วนกับเมื่อกี้เลยนะครับกลับกลายเป็นกาเทนไบเนี่ยที่โดนเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวนะครับผมตอนนี้สารลูกของกาเทนไบเนี่ยคือจะตายให้ได้และพอกาเทนไบเนี่ยผมโดนซาโดะเล่นงานไปสักพักนะครับเขาก็ทนไม่ได้นะผมจนในที่สุดเนี่ยผมก็ต้องปลดปล่อยร่าง Resurrection ออกมาสู้นะฮะแล้วพอกาเทนไบเนี่ยผมปลดปล่อยมาเรียบร้อยเนี่ยผมเขาก็ได้โจมตีขั้นรุนแรงนะผมใส่ซาโดะเลยนะฮะซึ่งในตอนนั้นกาเทนไบคิดว่าซาโดะต้องไม่รอดแน่ๆครับแต่ปรากฏว่าซาโดะเนี่ยรอดมาเฉยเลยนะฮะ และจากนั้นนะผมแขนซ้ายของซาโดะนะผมก็ได้เผยรูปลักษณ์ที่แท้จริงออกมาด้วยนะครับซึ่งกาเทนไบก็ยังไม่ยอมแพ้นะผมเขาด้วยรวบรวมพลังทั้งหมดที่มีนะฮะโจมตีใส่ซาโดะแบบทีเดียวเลยนะครับซึ่งก็เป็นพลังการโจมตีที่มหาศาลอย่างมากนะครับผมแต่ปรากฏว่าซาโดะนะผมได้ใช้แขนซ้ายนะฮะในการหยุดพลังนี้ไว้นะครับซึ่งนั่นก็ทำเอากาเทนไบเนี่ยอึ้งไปเลยนะครับผมไม่คิดว่าซาโดะนะผมจะใช้มือข้างเดียวในการหยุดพลังขั้นสุดยอดของเขาไว้นะฮะและจากนั้นก็เป็นกาเทนไบนะผมที่โดนซาโดะนะผมใช้แขนซ้ายนะครับโจมตีปิดฉากใส่กาเทนไบนะครับผมซึ่งกาเทนไบที่โดนการโจมตีนี้เข้าไปนะฮะก็ทำให้เขาบาดเจ็บสาหัสนะผมจนไม่สามารถลุกขึ้นมาต่อสู้ได้แล้วนะครับแต่ดูเหมือนว่ากาเทนไบจะยังไม่ตายนะผมยังคงมีชีวิตอยู่นะฮะและภายหลังนะครับในตอนที่พวกหัวหน้าหน่วยนะผมได้มาที่ฮูเฮกุมุนโดนะฮะในตอนนั้นครับผมหัวหน้าหน่วยที่สี่นะผมอุโนะฮนะนะครับก็ได้มารักษาให้กับซาโดยาสุโทระนะผมที่โดนดอยโทระเล่นงานนะฮะรวมไปถึงรักษาให้กับกาเทนไบด้วยนะครับและจากนั้นกาเทนไบและก็ซาโดะนะผมก็ได้กลับมาเป็นสภาพแบบปกตินะครับซึ่งกาเทนไบนะผมก็เป็นหนึ่งในอารันคาที่ยังไม่ตายนะฮะ และต่อมานะครับเรามาดูความสามารถต่างๆรวมไปถึงท่าไม้ตายแต่ละอย่างของกาเทนไบกันบ้างนะฮะโดยเรามาเริ่มที่ร่างปกติกันก่อนนะครับผมกาเทนไบนะผมถึงแม้ในตอนนี้เขาจะไม่ใช่เอสปาด้าแล้วนะครับแต่ว่าความเร็วของเขานะผมก็ไม่แพ้เอสปาด้าปัจจุบันบางคนเลยนะฮะตัวกาเทนไบเองเนี่ยมีความสามารถในการใช้โซนิกได้อย่างสูงเลยนะครับเขาสามารถใช้โซนิกได้อย่างชำนาญนะผมสามารถเล่นงานซาโดะยาสึโทระนะฮะซึ่งซาโดะเนี่ยไม่สามารถโจมตีโต้กลับได้เลยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่รวดเร็วอย่างมากเลยนะผมสำหรับโซนิกของกาเทนไบนะฮะและความสามารถต่อมานะผมคือกาเทนไบนะผมเขาเป็นเจ้าแห่งการต่อสู้ระยะประชิดนะฮะเรียกได้ว่าถ้าเกิดไม่นับพวกเอสปาด้าปัจจุบันตั้งแต่หมายเลขหนึ่งถึงสิบนะครับไม่มีอารันคาตัวไหนนะผมเก่งการต่อสู้ระยะประชิดมากไปกว่ากาเทนไบแล้วนะฮะซึ่งในตอนนั้นถ้าเกิดซาโดยาสึโทระนะผมไม่ปลดปล่อยรูปลักษณ์ที่แท้จริงของแขนนะครับเขาก็อาจไม่สามารถสู้กาเทนไบได้เลยนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งการต่อสู้ระยะประชิดมากเลยนะฮะสำหรับกาเทนไบนะครับและดาบฟันวิญญาณของกาเทนไบนะผมมีชื่อว่าดากานะฮะคือดากานี้นะผมจะแตกต่างจากดาบฟันวิญญาณของอารันคาตัวอื่นนะครับเจ้าดากาเนี่ยไม่ได้มีรูปลักษณะเหมือนดาบนะฮะแต่จะมีลักษณะเหมือนเขี้ยวทั้งสองนะผมมาใส่ที่มือของกาเทนไบนะครับซึ่งกาเทนไบนะผมสามารถรวบรวมพลังนะครับผมไว้ที่ดากานะฮะและจากนั้นก็ใช้ดากานี่นะครับผมในการชกใส่ศัตรูนะครับซึ่งพลังนี้นะผมจะเพิ่มอานุภาพในการทำลายอย่างมหาศาลเลยนะฮะเรียกได้ว่าถ้าศัตรูโดนไปเต็มๆเนี่ยก็ต้องมีบาดเจ็บกันบ้างแหละนะครับส่วนในเรื่องการปลดปล่อยดาบเนี่ยผมการปลดปล่อยดาบของกาเทนไบนะฮะจะไม่ได้เผยออกมานะครับซึ่งลักษณะพอปลดปล่อยออกมาแล้วนะครับผมแขนทั้งสองของกาเทนไบนะผมจะมีลักษณะแบบยาวขึ้นนะครับแล้วก็จะถูกหุ้มด้วยเกราะที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายโดมนะครับผมซึ่งในขณะที่มีดสั้นของเขาเนี่ยผมหรือดากาเนี่ยจะมีรูปร่างลักษณะคล้ายหัวมังกรแทนนะครับซึ่งการปลดปล่อยดาบของกาเทนไบนะผมจะทำให้รูปร่างของตัวเขาเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับตัวนิ่มนะฮะและเขายังสามารถดึงชิ้นส่วนหน้ากากเพื่อปิดตาในการเล็งเป้าได้ด้วยนะครับผมหลังจากที่กาเทนไบนะผมได้ปลดปล่อยเป็นร่างรีเซเลเชียแล้วนะฮะกาเทนไบเนี่ยสามารถโจมตีได้ด้วยพลังงานนะผมโดยเขาเนี่ยจะประสานมือทั้งสองข้างเข้าด้วยกันนะครับซึ่งพลังงานนี้เนี่ยผมสามารถชาร์จได้ด้วยนะฮะเรียกได้ว่าถ้าเกิดได้ชาร์จพลังงานพอสักพักหนึ่งนะครับพลังที่ชาร์จนั้นนะผมจะมีอานุภาพมหาศาลกันเลยทีเดียวนะฮะ และท่าต่อมานะผมมีชื่อว่าลูเกิลเดลดากอนนะครับ โดยในท่านี้นะผมดากะนะครับจะแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการยิงลำแสงพลังงานสีส้มนะฮะ ซึ่งลำแสงนี้นะผมจะมาพร้อมกับระเบิดขนาดเล็กต่างๆนะครับ ซึ่งระเบิดพวกนี้นะผมจะเป็นการโจมตีที่มีความรวดเร็วและก็แข็งแกร่งอย่างมากนะฮะ โดยการโจมตีที่รุนแรงที่สุดเนี่ยผมก็คือการโจมตีกระสุนรูปร่างหัวมังกรนะครับ นี่ก็คือพลังสุดยอดของการเทนไบนะครับผม ก็ไปกันบ้างครับผมสำหรับข้อมูลต่างๆนะผมของเหล่าเพียวรอนเอสปาด้าทั้งสามตนนี้นะฮะ บอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดในตอนนั้นเนี่ยอิโนเอะโอฮิเมะนะผมไม่รักษาแขนให้กิมจอแจ็คก็แจ็คนะครับ กิมจอเนี่ยอาจจะต้องกลายเป็นเพียวรอนเอสปาด้าก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าในตอนนั้นที่เขาสูญเสียแขนไปนะครับผมเขาไม่สามารถเป็นเอสปาด้าได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าโชคดีไปสำหรับกิมจอนะผมที่ตอนนั้นอิโนเอะมารักษาแขนให้นะฮะ แล้วก็ท่านใดนะครับผมที่อยากจะสนับสนุนช่องเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้เราเปิดให้สนับสนุนแล้วนะฮะโดยช่องทางแรกนะผมชื่อบัญชีอรัญ โทนเสนาะนะครับผมธนาคารกสิกรไทยนะครับเลขบัญชี สาม หก ศูนย์ สอง สี่ หก แปด เจ็ด ห้า สี่ นะครับก็ตามที่คุณกำลังเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยนะครับและอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมทาง True Money Wallet นะฮะเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง สอง เก้า นะครับก็สามารถสนับสนุนได้ทางสองช่องทางนี้เลยนะครับผมสามารถสนับสนุนกี่บาทก็ได้นะครับไม่ว่าจะกี่บาทเนี่ยเราก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่สนับสนุนนะฮะและเราก็สัญญานะผมจะตั้งใจทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับผมให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเรื่อยๆเลยนะครับและก่อนจากกันไปเราขอลาไปด้วยคำพูดที่ว่าบางครั้งการได้ทำสิ่งสำคัญบางอย่างก็ไม่ได้สำคัญที่ว่าเราทำมันนานแค่ไหนหรือทำระยะเวลานานเท่าไหร่แต่มันสำคัญที่ว่าในตอนที่เรากำลังได้ทำมันเราทำมันอย่างเต็มที่หรือเปล่าอย่าลืมรักษาตัวกันด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ